สวัสดีพี่น้องผมใส่เครื่องเรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้คือการหมักเนาะ ธรรมดาก็ใส่ถุงมือแหละครับแต่ว่า ถุงมือเบิด หมักมาถึงขั้นตอนหมักแล้วพี่น้อง วินเทจเด็กน้อย รองเท้าวินเทจของเด็กน้อย วินเทจ คนให้มันเข้ากันดีๆครับพี่น้อง ให้เนื้อไก่มันเข้ากันดีๆเนาะนี่แหละ เดี๋ยวขออนุญาตยกลงครับ บ่เห็นพี่น้อง นี่แหละครับ อาชีพเสริมเนาะพี่น้องเสริม กรีดแต่ยางก็ได้แต่เงินยางครับ กรีดยางพร้อมขายตำบักหุ่งไก่ย่างไปนำก็ได้หลายอย่างเข้ามา ทบกันเนาะพี่น้องเนาะพอได้อยู่ได้กินได้ใช้ ไปคิดหลายบ้านเรา มื้อละ เจ็ดแปดร้อยมื้อละพันเอ็ดพันสองอยู่พี่น้องเอ้ย พอได้ใช้ล่ะ ซื้อปันลูกปันหลานอยู่กิน เราคนให้มันเข้าๆกันครับมัน เฮ็ดให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังดีๆครับมันจั่งแซ่บ เราก็หมักไว้จักพู้นล่ะ สองชั่วโมง เราหมักไว้เนาะครับ แต่ว่ามื้อนี้คือสิบ่ฮอดสองชั่วโมงเพราะว่า ออเดอร์มาแล้ว เพิ่นสั่งไป ไปเพลครับสั่ง สั่งไก่สั่ง ไปไปเพลไปเพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่วัดเนาะครับเนาะเอาครับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะ เอาไว้ นี่ครับ ผู้ใดอยากเฮ็ดก็เฮ็ดได้ครับเฮ็ดง่ายๆ หมักไก่บ่ได้ยาก เฮ็ดปิ้งกินเฮ็ดปิ้งขายครับเฮ็ดแนวใดมันสิแซ่บ บาดทีนี้ บ่ได้ยาก ใส่ใจพี่น้อง เฮ็ดให้เพิ่นกิน เฮ็ดให้เพิ่นพอใจเราต้องใส่ใจเราเข้าไปนำ เฮ็ดแซ่บแซ่บครับ แซ่บบ่แซ่บ เราว่าแซ่บเพิ่นก็แซ่บนำคือเก่าล่ะครับ <laughs> เนาะ แต่ว่าเฮ็ดแนวใดเราจั่งสิภูมิใจติ แต่ว่าผมก็ภูมิใจอยู่ครับ ตอนแรกก็ การ การที่จะหมักมันก็บ่ได้ว่ามันยากหรือมันง่าย เมียผมเพิ่นก็พยายามสอนเนาะครับ พู้นครับกุ๊กของแท้ตัวจริงเลยพู้นอยู่พู้น เพิ่นก็สอนให้ผมแหละครับ ก็จำเอาแหละครับ เฮ็ดเอา ตำบักฮอกบักหุ่งคือกันครับ พี่น้องมักจวดมักบ่จวด ไผก็ตำได้เบิดครับ แต่ว่าจะตำให้มันแซ่บให้คนกินแล้ว ให้เพิ่น เออ แซ่บเนาะ อยากกินอีกหั้นนะครับ ให้เพิ่นติดใจเราเนาะ เพิ่นญ้องเรา เราภูมิใจครับพี่น้อง ก็ดีใจ เออ ไก่แซ่บเนาะ ตาศักดิ์หมักไก่แซ่บ ที่จริงผมภูมิใจแทนเมียผม เพราะว่า ถ้าเมียผมบ่สอน ผมก็จะบ่เป็น เฮ็ดกับข้าวทุกอย่างครับ ผมพยายามที่จะให้เลาสอน เพราะว่าผมมักทางนี้ สมัยก่อนผมเป็นทหาร ผมอยู่นำนาย ผมก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้เพิ่นกินครับ ก็เลยมักเฮ็ดแนวกินแหน่จักหน่อย แต่ว่าผมส่วนมากผมบ่อยากเฮ็ด บ่อยากโชว์ บ่อยากอันนั้นดอกครับ คันว่าเฮ็ดเป็นแล้วคนใช้ <laughs> โอเคเนาะ เอาสิไปส่งหลานครับบัดนี้ เอาไว้ส่ำนี้ล่ะคลิปนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ